สวัสดีค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป้จะมาทำเอาใจสาวๆนะคะสำหรับลุคการแต่งตัวหน้าหนาวของเป้นะคะคือจริงๆแล้วอากาศช่วงนี้มันก็ไม่ได้หนาวมากแล้วค่ะทุกคนแต่มีเพื่อนๆหลายๆคนคือ request มาหรือว่าแนะนำคลิปมานะคะบอกว่าอยากให้เป้ทำคลิปการแต่งตัวหน้าหนาวให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเป้จะต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเป้เป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้วก็เป้จะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์ของเป้เองสไตล์เดิมๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคือเราชอบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้เป็นคนค่อนข้างที่จะตัวเล็กหรือว่าตัวเตี้ยเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าตัวเป้เองเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนาะแต่ว่าตัวเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะผอมตัวเล็กแล้วเป้อาศัยอยู่ในประเทศที่มีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเป้จะชอบไปนู่นนี่นั่นเที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบนภูเขาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเที่ยวในสถานที่ต่างๆซึ่งสถานที่แต่ละที่เนี่ยถ้ามันเป็นช่วง winter อะค่ะทุกคนมันก็จะอากาศเนี่ยมันก็อยู่จะประมาณเอ่อห้าองศาถึงติดลบห้าติดลบสิบอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ค่ะเป้จะมาแนะนำการแต่งตัวในสไตล์ของเป้เองนะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าสไตล์ตัวเป้เองซึ่ง เป้จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูว่าเอ้ยเป้แต่งตัวยังไงในระหว่างที่เป้ไปเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คือจริงๆแล้วเสื้อผ้าของเป้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบางตัวเนี่ยก็จะซื้อมาจากเมืองไทยแต่บางตัวเนี่ยก็จะซื้อตามช็อปพวก เอช แอนด์ เอ็ม หรือว่าซื้อช็อป Zara อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าที่ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็มันเป็นราคาที่เราจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ค่ะก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเป้ใหม่อย่าลืมกด subscribe ไว้นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป้จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าในช่วง winter ของเป้เนี่ยเป้แต่งตัวยังไงสไตล์ไหนคลิปวิดีโอนี้นะคะเป้จะเน้นการแต่งตัวในสไตล์ของเป้เองที่เป้แต่งตัวเป็นประจำเลยนั่นก็คือเป้จะใส่กระโปรงซะส่วนใหญ่นะทุกคนสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวเป้เองนะคือคือตัวเป้จะชอบใส่เสื้อผ้าที่มันแบบ ตัวเล็กๆแนบตัวแบบนี้ค่ะคือคือจะมองเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าบ้านเป้ไม่มีสถานที่ให้แบบเออถ่ายคลิปดีๆกับเขาเลยทุกคน ก็คืออย่างแรกเลยนะคะเสื้อผ้าที่เป้หยิบมาใส่เนี่ยก็คืออย่างสมมติว่าช่วงเนี้ยสักห้าองศาแล้วกันเนาะห้าองศาก็คือค่อนข้างที่จะหนาวแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าคือตัวเป้เนี่ยเวลาแต่งตัวเนี่ยเสื้อผ้าของเป้เนี่ยก็เป้จะเน้นใส่เป็นถ้าออกไปข้างนอกเป้จะเน้นใส่เป็นเสื้อคอเต่านะคะตัวนี้เสื้อตัวนี้มันจะไม่ค่อยหนามากนะใส่เสื้อตัวนี้ก่อนแล้วเป้ก็จะหาเสื้อโพโลเวอร์หรือว่าเสื้อ เสื้อประมาณนี้ค่ะทุกคนอาจจะเป็นเสื้อตัวนี้ทับเข้าไปอย่างนี้เนาะคือ มันอาจจะเห็นได้ไม่ชัดมากนะคะทุกคนเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นอากาศห้าองศาของเป้เนี่ยคือเอาอยู่นะคะส่วนตัวข้างบนเนี่ยใส่ตัวนี้เสร็จแล้วเป้อาจจะใส่เป็นเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อยาเก้เข้าไปอีกนะคะเสื้อโค้ทที่เป้เลือกใส่เนี่ยมันก็ถ้าเป็นห้าองศาหรือว่าเป็นอากาศที่มันไม่ติดลบเนี่ยมันก็เราไม่จำเป็นต้องใส่ที่มันหนาหรือใหญ่มากอะทุกคนคือจริงๆแล้วห้าองศาเนี่ยเราใส่เสื้อสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาอยู่นะคะเสื้อที่เป้เลือกใส่ก็อาจจะเป็นเสื้อเสื้อโค้ทประมาณเนี้ยเสื้อโค้ทธรรมดาธรรมดาเลยนะทุกคนก็อาจจะใส่ทับเข้าไป ประมาณนี้ เนี่ยค่ะเวลาเป้ออกจากบ้านก็อันนี้ในส่วนบนของเป้นะเดี๋ยวยังไงเป้จะหารูปมาแปะให้ดูแล้วกันเนาะว่าสไตล์การแต่งตัวของเป้เนี่ยมันมันประมาณไหนบ้างแต่อันเนี้ยเป้ยกตัวอย่างคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะก็เนี่ยค่ะมันเป็นเสื้อโค้ทที่เราใส่เข้าไปเนาะเสร็จแล้วกระโปรงที่เป้เลือกใส่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นกระโปรงสั้นค่ะทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับเป้นะที่เป้ใส่กระโปรงแล้วเป้ขาดไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือเป็น ถุงน่องค่ะทุกคนซึ่งต่างประเทศหรือว่าเมืองไทยก็อาจจะมีนะถุงน่องที่เลือกใส่ก็แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในอากาศเท่าไหร่เนาะอย่างตัวเป้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในเมืองหรือว่าอากาศห้าองศาสิบองศาหรือแบบไม่ติดลบอะทุกคนเป้ก็จะเลือกใส่ถุงน่องที่มันเป็นประมาณนี้ค่ะ คือถุงน่องที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีทั้ง ที่นี่เรียกว่าเดนนะแต่เป้ไม่รู้ว่าเรียกบ้านเราเรียกอะไรคือความหนาแล้วกันเป้จะพูดง่ายๆว่าเป็นความหนาเนาะคือต่างประเทศเนี่ยมันจะมีความหนาแตกต่างกันออกไปนะคะความหนาที่ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบแล้วก็แปดสิบ ยี่สิบเนี่ยมันก็คือสำหรับใส่ในช่วงให้เพื่อนๆนึกสภาพ เอ่อถุงน่องบ้านเราอ่ะคือแบบบางมากอะไรอย่างเงี้ยคือจะประมาณเนี้ยค่ะถ้าประมาณดินยี่สิบนะ ถ้าสี่สิบเขาก็จะหนามาหน่อยตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นหกสิบนะหกสิบก็ค่อนข้างหนาค่ะหรือถ้าเราไปเจออากาศติดลบเลยนะที่เป้เลือกใส่ก็จะเป็นเดนแปดสิบเดนแปดสิบเนี่ยมันก็เกือบจะเป็นเลกกิ้งเลยทีเดียวนะแต่ว่าเนี่ยค่ะตัวนี้ประมาณแปดสิบคือเนื้อผ้านางหนามากๆเนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่าเป้ชอบใส่ กระโปรงมากๆกระโปรงสั้นด้วยเนาะแล้วก็เออเป้จะไปไหนมาไหนเป้ค่อนข้างที่จะใส่กระโปรงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างที่บอกว่าคือจริงๆแล้วเป้ก็มีเทคนิคของตัวเป้เองในการแต่งตัวเนาะให้เราอุ่นมากที่สุดซึ่งหลายๆคนเห็นหรือว่าบางคนเห็นก็จะแบบเฮ้ยแต่งตัวประมาณนี้ไม่หนาวหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเป้ค่อนข้างที่จะแบบเรารู้ตัวเราดีนี่ว่าข้างในอ่ะเราใส่อะไรบ้างโอ๊ยขออนุญาตถอดก่อนนะทุกคนร้อน ก็เนี่ยค่ะ ตัวในส่วนของเสื้อก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถุงน่อง สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเป้ในการแต่งตัวช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือว่าอากาศที่แบบมันต่ำจริงๆเนี่ยก็คือ ถุงมือค่ะทุกคนถุงมือหรือว่าถุงเท้า คือถุงมือเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับเป้นะ เพราะว่าถ้าเป้มือเย็นเนี่ยเป้จะทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเล่นโทรศัพท์ ไม่ว่าจะแบบคือมือเป้จะไม่มีแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเป้ก็คือถุงมือ ถุงมือแล้วก็ในส่วนของเท้า ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเป้จะเอาให้ดูนะว่าส่วนใหญ่ที่เป้เลือกใส่รองเท้ารองเท้าที่เป้เลือกใส่คือบ่อยมากใส่บ่อยมากจริงๆนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าบูทค่ะทุกคนมันอาจจะดูสกปรกโสโครกบ้างอะไรบ้างเพราะเป้ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เออโอ้ยฝุ่น รองเท้าบูทที่เป้เลือกใส่ก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นบูท มันเป็นลักษณะผ้ากำมะหยี่นะรองเท้าคู่นี้เป้ซื้อมาจากแพลตินัมคือราคาโคตรถูกอะทุกคนเป้ซื้อมาในราคาแปดร้อยซึ่งตัวนี้บอกได้เลยเอาอยู่ค่ะเป้ไป เดินหิมะหรือว่าไป ในเมืองอากาศแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยที่รองเท้าคู่นี้เอาอยู่มากๆแล้วก็ส้นของเขามันก็จะแบบคือค่อนข้างที่จะหนาเพราะว่าเวลาเราเหยียบหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็จะไม่เย็นไปถึงเท้าเรานะคะแล้วก็รองเท้าคู่นี้มันสามารถพับลงได้เนาะเป็นแบบสั้นหรือดึงเป็นแบบยาวก็ได้นี่ค่ะมันเป็นการแต่งตัวของเป้ที่แบบเฮ้ยเป้ใส่บ่อยมากๆเลยนะใส่บ่อยจริงๆแล้วก็ใครดูคลิปวิดีโอเป้ลองไปหาซื้อดูนะที่แพลตินัมเนี่ยราคาถูกมากเลยแปดร้อยบาทไทยคือเป้ซื้อมาสี่ปีแล้วทุกคนแล้วคู่นี้เป็นรองเท้าคู่โปรดของเป้เลยทีเดียวที่แบบเฮ้ยเป้ใส่บ่อยมากๆคือใส่นี่น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งแล้วอะทุกคนคือไปไหนก็เอาไปแล้วใส่แล้วกลิ่นไม่เหม็นด้วยนะเออคือดีมากเลยเดี๋ยวกลับเมืองไทยรอบหน้าเป้จะไปสอยมาอีกสักคู่ค่ะทุกคนข้างในมันก็จะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองดูนะเนี่ยมันก็เป็นสไตล์การแต่งตัวของเป้เนาะหรืออย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอเป้หลายๆคลิปนะแบบเวลาเป้ไปเล่นหิมะหรือว่าไปเดินไปเดินภูเขาที่มันมีหิมะถ้าเกิดว่าเป้ไปเจออากาศติดลบคือความสวยฉันเอาไม่อยู่แล้วจ้าเป้ก็จะเลือกเป็นเสื้อ อย่างเงี้ยค่ะเสื้อ ยักษ์ที่มันเป็นแบบขนเป็ดนะทุกคนซึ่งเสื้อขนเป็ดผ้าล่มแบบเนี้ยมันจะกันลมแล้วก็กันน้ำได้ด้วยซึ่งมันจะทำให้เราไม่หนาวมากค่ะเออแล้วอีกตัวหนึ่งที่เป้มีแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูนะวันนี้เดี๋ยวเป้จะแปะรูปให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เป้ใส่บ่อยๆตัวนั้นมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เป้จะเอาไว้ใส่ไปไหนมาไหนที่แบบเออไปที่แบบดีๆหน่อยเสื้อกันหนาวเขาชอบโชว์ขนกันอะทุกคนตัวเนี้ยค่ะตัว fur มันอย่างเงี้ยเออมันก็แบบจะสวยๆหน่อยนะทุกคน ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเป้จะมาแปะรูปต่างๆไว้ให้ดูแล้วกันว่าชุดที่เป้ใส่หรือว่าแต่งตัวเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป้ก็ไม่ไม่เก่งในเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป้อยากจะมาแนะนำเพราะว่าอย่างเสื้ออย่างเงี้ยคือเป้ใส่เสื้อตัวนี้สมมุติ เวลาเป้ไปไหนมาไหนเป้จะใส่เสื้อตัวนี้ก่อน ตัวอย่างตัวนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยคือจริงๆเสื้อตัวนี้เราก็เหมือนไม่ได้ใส่อะทุกคนแล้วถ้าเราแบบ เจออากาศเย็นมากๆเราก็สามารถใส่เสื้อทับได้อีกสักสองสามตัวเนาะถ้าเราร้อนเราก็ถอดออกได้แต่ถ้าเราหนาวเราก็ใส่อย่างนี้ได้แล้วอีกอย่างมันไม่ทำให้เราตัวพองอะทุกคนคือมันจะไม่ ไม่ทำให้เราตัวอ้วนอะเออเป้ไม่รู้จะบอกไงเนี่ยอย่างเป้ใส่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเป้จะชอบซื้อเสื้อแบบที่มันปิดคอเพราะว่าถ้าไปเจออากาศหนาวจริงๆตัวเป้เนี่ยเป้เป็นคนไม่ชอบใส่ผ้าพันคอไงทุกคนเออไม่ชอบใส่ผ้าพันคอไม่ชอบใส่หมวก ซึ่งจริงๆมันจำเป็นนะทุกคนถ้าเกิดว่าอยู่ในอากาศหนาวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหนาวจริงๆเนี่ยผ้าพันคอถุงมือหมวกสำคัญมากๆเลยสามอย่างเนี้ยอยากจะบอกว่าแบบเอ้ยมันสำคัญจริงๆแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆนะทุกคนแต่ตัวเป้เป็นเป้เป็นคนไม่ชอบใส่ไงมันก็เลยแบบเออเราเลยเลือกซื้อแบบคอที่เสื้อผ้าที่มันเป็นคอปกแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมเป้ใส่มันก็แบบอย่างนี้เสร็จปุ๊บเป้อาจจะใส่เสื้อยักเก้หรือว่าเสื้อแบบอะไรคลุมไปอีกชั้นหนึ่งก็คืออยู่เอาอยู่แล้วค่ะเป้จะบอกทริคง่ายๆนะทุกคนว่าเวลาเราแต่งตัวคือถ้าเราเจออากาศหนาวมากๆซึ่งที่มันไม่ไม่ติดลบอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าที่มันสามารถ กันลมได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้เราหนาวมากเนาะแล้วอย่างถ้าเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าแบบเวลาเป้ไปไหนมาไหนเนี่ยกระโปรงเนี่ยเป้จะใส่สั้นตลอดเพราะว่า หนึ่งเป้ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเป้ชอบใส่กระโปรงสั้นๆแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะหน้าหนาวหรือหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือการแต่งตัวเป้จะประมาณนี้เพราะว่าเป้คิดว่าเวลาเป้ใส่กระโปรงสั้นเนี่ยมันจะทำให้เป้ดูสูงขึ้นแต่จริงๆก็หลอกตัวเองค่ะทุกคนคือฉันเกิดมาเตี้ยเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะเป็นแบบเออเทคนิคดีๆให้กับทุกๆคนได้ ลองลองมาแต่งตัวแบบเป้ดูนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าการแต่งตัวของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าอย่างตัวเป้แต่งตัวแบบเนี้ยคือเป้ไปไหนมาไหนก็ก็จะประมาณนี้แล้วก็มันก็จะน่ารักคิกขุฟุ้งฟิงมุ้งมิงด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ